สวัสดีค่ะ มาสวัสดีวันหวยออกนะคะ ก็ยินดีกับเศรษฐีใหม่กันทั่วหน้าด้วยนะคะ ใครที่ถูกรางวัลที่หนึ่งก็ยินดีด้วยนะคะ เพราะว่ายังไม่ถึงคิวเรา อลิถอยไปหน่อยดิ เต็ง ก็เลยมาบอกว่าถ้าเกิดใครถูกหวยเป็นเศรษฐีใหม่ก็ยินดีด้วยนะคะ แต่เกิดใครไม่ได้ถูกเหมือนเราก็ ทำงานกันต่อไปค่ะ ช่วงนี้อุปสรรคก็มากมีนะคะ หลายๆอย่างเกิดขึ้น แต่มะลิก็บอกว่าอู้มะลิไม่สนใจ <laughs> มะลิไม่สนใจ จะกินอย่างเดียว กินดีๆ เดี๋ยวนี้ ขอบตาดำหมดเลยมะลินอนดึกค่ะช่วงนี้ไม่มีอะไรมาก ก็จะไปทำโบท็อกซ์นิดนึงอุ้ย มาขอบตาดำเยอะลิหนูอ่ะไม่สวยเลย กินเก่งค่ะ ใครที่ห่วงมะลิตอนนี้หายดีแล้วนะคะ แล้วก็กินเก่งมาก กินเก่งเยอะ ถามว่าดื้อไหมแสบ แสบเหมือนเดิม อิ่มแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าอิ่มแหละคือยัดไม่เข้าแล้วล่ะ <laughs> ดูลักษณะแล้ว อู้ไม่ไหวแล้วแม่ จุ๊บดิโอ้โหจุ๊บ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 หน่อย เฮ้ยให้ <laughs> เละ จุ๊บแล้ว โอ้ยข้ามหัวกันเลยเลย <laughs> อุ้ยเลียกันพอไปอุ้ยรักกันเข้าไป <laughs> จักรจีเละโอ้ยไม่ไหวแล้ว <laughs> พอรู้แล้วว่ารักรู้แล้ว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 ลงเลยลงเลยหนักแล้วเนี่ยเริ่มหนักแล้ว ไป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  ค่ะงั้นบ๊ายบายนะคะ